Welcome to Psychedelic Thailand. Explore the new possibilities in the health, science, spiritual, and psychedelic cultures that will change your mind.
วันนี้พี่แตงโมมีของเล่น psychedelic เรียกว่าของเล่นได้ไหมพี่
ก็เรียกเรียกของเล่นได้นะครับ แต่มันมันก็เป็นมากกว่านั้นด้วยอะ
อ่า ลองเล่าให้ผมฟังหน่อย อันนี้คือเครื่อง
โอเค มันเป็นเครื่อง Neuro Neurovizr ครับ Neurovizr แล้วมันเขาจะเรียกว่าเป็น electric psychedelic นะครับ
อ่า
หมายถึงว่าเราไม่ต้องกินยาอะไรเลย
อืม
แล้วมันจะทำมันเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มันจะแบบวุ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 บแล้วเราเราจะหลับตานะครับ pattern ของมันอ่ะ มันจะ activate the visual cortex ในสมองเราอ่ะ
อืม
in the brain ในสมองเราอ่ะ มันจะเป็น visual cortex จะเป็นตอนเราจะเห็นภาพมันเอ่อถ้าเรากิน psychedelic มันจะก็ activate visual cortex เหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ คือเป็น electronic device
ครับ
ที่ทำให้ trip experience ของผู้คนเนี่ย
ครับ
intense ขึ้น
ที่จริงมันสำหรับ microdose
อ่ะสำหรับคนที่ microdosing
microdose เขาไม่แนะนำคนที่กินกินเห็ดกินอะไรแบบนั้นแล้วอ่ะเขาไม่แนะนำใช้อ่ะเพราะว่ามันจะแรงมากอ่ะ
อืม อ๋อมันจะทำให้มัน
อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่ได้กินอะไรเลยแล้วกิน microdose ถ้าอยากทริปสักสิบนาทีอะไรแบบนั้นอ่ะเอาใส่เครื่องเนี้ยแล้วจะแบบเห็นภาพเหมือนเหมือนตอนเราอยู่ในใน
อ่า
psychedelic เลยอ่ะ
แล้วไอ้เครื่องเนี้ยพี่ พี่ไปได้มาจากไหนครับ
นักวิทยาศาสตร์เรื่องสมอง
อืม
ฉลาดมากผมผมชอบเขามากอะ
อืม
แล้วอืมเขาทำโปรแกรมอันนี้ประมาณ ห้า ปี ใช้ใช้ประมาณ ห้า ปีโปรแกรมมัน ครั้งแรกที่ผมใช้ผมก็ได้คิดว่าน่าสนใจนะ แต่ลองแบบสองสามครั้ง โอ้ น่าดูเลยอะผมจะเห็นภาพแบบ amazing มากเลย
ตอนนี้ไอ้ product ตัวเนี้ยยังไม่ได้ official launch ถูก
ยังครับยังเราอะไร
ซึ่งตัวนี้ก็เหมือน prototype ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็โห
แต่โปรแกรมโปรแกรมแบบทำเสร็จแล้ว
อ่ะตัวซอฟต์แวร์ตัว built in ทุกอย่าง
ครับครับ
เรียบร้อยก็ลอง
แล้วมันเชื่อมกับกับ Bluetooth ซอฟต์แวร์มันอยู่ในในอ่าในมือถือ
อืม ครับ
เราจะดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรแบบนั้นเข้าในมือถือ แล้วมันจะแบบ control อย่างเงี้ย เราจะใช้ไม่ใช่แค่เผื่อสนุกนะครับ
อืม
จะมีคำในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า neuroplasticity หมายถึงว่ามันเป็นโอกาสที่สมองเราสามารถแบบโตขึ้นเปลี่ยนอะไรแบบนั้นนะครับ so มันเหมือนจะทำสมองเราออกกำลังกาย
อืม
ถ้าเราแบบวิ่งใช่ไหมวิ่งทุกวันอ่ะ สมองเราจะก็จะแบบแบบแข็งแรงขึ้นอ่ะ
อืม
อย่างนั้นนะครับ
ก็หมายความว่ามันมี benefit ด้วย นอกจากเรื่องของ microdosing
ใช่ครับ
มันคือการทำให้สมองส่วน visual
ครับ
มันพัฒนาขึ้น ก็คือเหมือนเป็น workout but but not physical เป็น mind workout
ใช่ สำหรับสมองครับ แล้วบางทีเราจะเลือกเอิ่มโปรแกรม
ได้ครับ
creativity บางทีจะเป็น cre- เอ่อจะแบบอาจจะเป็นสมาธิอาจจะเป็นอะไรแบบนั้นมันมีหลายโปรแกรมอ่ะ
ถือโอกาสรบกวนช่วย
อยากอยากลองไหมโอเค
set up ให้ผมหน่อย ผมต้อง
โอเคครับ
ทำอะไรบ้าง So
so maybe maybe just try it on, see if it fits.
yeah, let's see.
ถ้าเราชินกับมันแล้วอ่ะเราจะเห็นภาพแบบสวยงามมากเลยจะเป็นอาจจะเป็น pattern geometry
Okay, I'm back. Wow.
เป็นไงบ้าง
Intense is is pretty interesting because like สำหรับผมอ่ะมันมันน่าสนใจมากเลยเนาะเพราะว่าถ้ามันนึกถึง mechanic อ่ะมันคือเสียงมันคือไฟแต่เพราะว่าไอ้มันถูกออกแบบโปรแกรมไว้ว่าเสียงจะเป็นอย่างนี้แล้วไฟมันจะ blink มันจะอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ไฟเพราะว่ามันถูกออกแบบโดยคนที่เข้าใจสมองของมนุษย์จริงๆแล้วก็รู้ว่า
อืม ใช่ ใช่
sound แบบเนี้ยมันจะไป activate อะไรซึ่งผมเนี่ยก็โหอยากมีอยากมีไว้ทริปที่บ้านเลยแต่ว่าผมว่ามันมันน่าสนใจที่ว่าพอไฟเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทั้งที่ตัวผมจริงๆนะนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมผมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วย sound และด้วยแสงแล้วเวลาแสงมัน
อืม
shift ใช่ไหมพี่พอแสงมัน shift เนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนรถมันเลี้ยวโค้งอะเหมือนมันเข้าไปเข้าไปอีก
อืม
loop loophole หนึ่งแล้วพอมันหมด beat แล้วก็เข้าไปอีกอีก loophole หนึ่งซึ่งซึ่งน่าสนใจมากที่แบบว่าเทคโนโลยีกับไอ้ psychedelic เนี่ยมันมันเดินทางมาเจอกันแล้วก็มันเป็นสิ่งที่อธิบายยากเนาะเพราะว่า
เห็นเห็นภาพไหม
เห็นบ้างพี่เห็นบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ microdosing หรือว่าไม่ได้ใช้ psychedelic แต่ว่าผมรู้สึกว่าเวลาแสงมัน shift เนี่ยผมจะเห็นเป็นเหมือนเป็นดวงไฟแล้วเราเข้าไปแล้วพอแสงมันเปลี่ยนเปลี่ยนสเปกตรัมของมันไปเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นเหมือนลักษณะแบบเหมือนผมว่าเหมือนอธิบายง่ายเหมือนขับรถขับไปซ้ายขับไปขวาอย่างเงี้ยแต่จริงๆตัวเราอ่ะอยู่กับที่
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็น mind journey เป็น mind wandering แล้วก็ beat บางทีมันก็จะมี up beat บ้างมันก็จะมีแบบ spark อะไร intense บ้างอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเหมือน ทำให้ผมนึกถึง วี อาร์ เนาะแต่ว่าไอ้
อืม
วี อาร์ เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือมันเปิดตา อันเนี้ย
อันนี้มาจากสมองเรา
ตามันปิดใช่แล้วแสงมันไป activate ดังนั้นไอ้ภาพที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ภาพของแสง
อืม
แต่มันเป็นภาพในสมองนี่แหละ ที่ถูก activate by light by sound ซึ่งซึ่งน่าสนใจผมว่า เพราะจริงๆแล้วอ่ะผมว่าไอ้คำว่า trip เนี่ย มันคือเราเดินทางกันแหละแต่ว่าเราเดินทางกันในเนี้ย
ครับ
เราเดินทางกันในในหัวสมอง
อืม
แต่ว่าเพราะว่าทริปเนี่ยมันมีมันไม่มีคนไกด์ไงพี่ใช่ไหมมันก็มี trip sitter มี shaman มีอะไรก็ตาม ตอนนี้เราแบบให้ไอ้ electronic device เนี่ย ที่มันถูกโปรแกรมมาเนี่ย เป็นคนวาง journey ให้เราซึ่งทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นในนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น psychedelic ใน
อืม ใช่ใช่
festival หรือว่าใน psychedelic ในชีวิตจริง ๆ เนี่ย มันสิ่งที่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วคือการไปเที่ยวในในจิตใจตัวเอง หลายคนคงได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับโลก psychedelic เยอะมากๆ จากพี่แตงโม Thank you ครับ bro.
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
This is amazing.
Thank you.
Welcome to Psychedelic Thailand. Explore the new possibilities in the health, science, spiritual, and psychedelic cultures that will change your mind. Hosted by Nick Tonic.